มาหาดทรายแก้วนะคะเนาะคิดถึงมากไม่ได้มานานแล้วหาดทรายแก้ว ก็ก็มีพวกฝรั่งนะปะปายนะแล้วก็มีร้านค้านะ ร้านค้าก็มีอยู่ นะ ก็ อืม เยอะนะก็จะมี อยู่ หาดทรายแก้วนะวันนี้ยายวันมา หาดทรายแก้วนะสวยสวยสวย นะ หาดทรายแก้ว หาดทรายแก้วยายวันถ่ายรูป สวยนะยายวันก็ พามาเที่ยวหาดมาดูหาด ดูยายวันใส่รองเท้าเปิ่นมาก อืม ฮัลโหลครับ ก็รถก็มีนะ รถก็มีมั่งแต่ไม่เยอะ ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนมีรถตู้เยอะ เดี๋ยวนี้รถตู้ไม่มีมันก็ไม่ค่อยมีเยอะ มากับมาดามออสซี่เนี่ยเห็นไหมรถคันสีฟ้าเนาะ ก็ มีวันพามาดูบริเวณหาดเนาะ เห็นไหม ยินดีต้อนรับสู่หาดทรายแก้วเนาะ Welcome นะ to ทรายแก้วบีชเนาะ เข้าตรงศูนย์ฝึกทหารใหม่นะ
พวกนี้นั่งอย่างเดียวหรือไม่ก็ตีไพ่ พ่อแม่จะสอนมา
จะมีสำนักงานนะมีเตียงนะมีเสื่อ นะเรือพายเนาะ สวยๆเห็นไหม ดอก ดอกทองอุไรหรือว่าเรืองอุไรเนี่ย นี่วันจำไม่ได้นะนี่สวย สำนักสวัสดีค่ะช่องยายวันชาแนลนะคะ มาแล้วเรามาดูตัวอะไรนะคะดูสิ เอฟ ซี นี่ ดูเยอะแยะเลยเห็นไหม เห็นไหม ฮัลโหล ฮัลโหล How are you? Hello. Hello ครับ อะไรครับอุ้ยอุ้ยมันตวัดหางใส่ เอฟ ซี ว้าย มันตวัดหางใส่เกือบไม่ทันเลย เอฟ ซี เอ้ย <coughs> มีตั้งหลายตัว ว้าว ทำไมอ่ะ หืม คุณใจร้ายจังเลย หืม คุณใจร้ายจังเลยนะถ้าฉันหลบไม่ทันนะ ไวมากใครเห็นมั่งหืมดูสิ อืม ก็เรียกอะไรเนาะตัวเงินตัวทองใช่ปะ อุ้ยตัวนี้ดุดุ อืม ตัวนี้ดุดุ นะ ตัวนี้ดุดุเห็นไหม ไปแล้ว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  อืม ไปแล้วนะคะเนาะ ว้าว หิวเหรอ หืม อันนี้หาดทรายแก้วนะคะ เนาะ ใน ในโรงเรียนศูนย์ฝึกทหารใหม่นะคะหาดทรายแก้วนะ วันนี้วันนี้ยายวันขึ้นมาหาดทรายแก้วนะ ก็เลยมาถ่ายนะอืม ดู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 เขาเล่นอะไรยึกยัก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  อันนี้เขากินอะไรเอ่ย กินอะไรเอ่ยฮะ กินอะไรเนาะ กินข้าวเนาะ เห็นไหม เอฟ ซี ดูสิ อืมนั่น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 เนาะ อืม ตัวเงินตัวทองเนาะ ตัวนั้นดุมาก ดุมากเลยนะ อืม น่า น่า ไปไหนครับ ไปแล้วครับลงน้ำแล้วครับ ลงน้ำแล้วครับน่า น่า ไปแล้วไปแล้วนะ ตัวนี้ก็ยังนอนอยู่ เอฟ ซี ตัวนี้นอนอยู่ ตัวใหญ่ดิ ตัวใหญ่มากเห็นปะ นี่นะแต่ตัวนู้นน่ะที่ <laughs> นี่เมื่อเมื่อกี้เยาวันตวัดหางหลบเกือบไม่ทัน นู่นลงน้ำไปแล้ว เอฟ ซี ไปทางใด ไปทางใด เนี่ยก็อาบแดดนะ เนาะ คุณท่านก็อาบแดดนะคะเห็นไหม อือหือ เนาะ คุณท่านก็อาบแดดนะครับเนาะ อืม มาแล้ว ตัวนั้นมาแล้วตัวที่ดุดุนะมาแล้ว อืม นู่นนู่นนู่น ตัวเนี้ยดุมากเนี่ยมันตวัดหางใส่เยวันน่ะ เขาอาบแดดนะ เอฟ ซี เห็นไหม นี่เห็นไหม เขานอนอาบแดดนอนนิ่งเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหม เออเห็นไหม นอนนิ่งเลยเนาะ เนาะนั่น นั่น นั่นเนาะนอนนิ่งเลยใช่ไหม อืม เนาะลงน้ำลงน้ำแล้วก็มาขึ้นน้ำใช่ไหม ใช่ไหม อืม อืม หนูกินอะไรอ่ะ หนูกินอะไรอ่ะนู่นตัวนู้นกำลังจะขึ้นมาเห็นไหม นู่น ขึ้นมาแล้วตัวนี้จะกินอะไร นั่น นั่น นู่นตัวนู้นขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วตัวนู้นขึ้นมาแล้วเห็นไหม นั่น ขึ้นมาแล้วนะนั่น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  เคยเห็นยัง นะนั่นมานี่อีกตัวแล้วนี่เห็นไหมเนี่ย ฮะ นั่น นั่น ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมา มาเลยมาเลยมาเลยขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาแล้วครับนะ ขึ้นมาแล้วครับ ตัวใหญ่มากเลย เอฟ ซี ดูสิเห็นไหม ขึ้นมาแล้วนะ แหมแล้วเขาก็หนาวมั้งนะ หนาวใช่ไหม อือหนาวใช่ไหมขึ้นมาอาบแดดเหรอ อ่า อืม อืม หนาวใช่ไหมครับ เนาะ นั่น นู่นอีกสองตัวเห็นไหม ฮัลโหล